สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจล Channel เด้อจ้าเมื่อนี้สาวเจลสิมาเฮ็ดหวานแตะหมักแตงจ้ะพี่น้องเฮ็ดหวานหมักแตงกะทินี่แหละจ้ะแต่ว่าเฮาบ่ได้เอา มาเมื่อนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดแบบกะทิแบบเขาเฮ็ดเนาะแต่ว่าเฮาสิเอากะทิแบบเฮาคั้นเองกับมืออะทุกคน กะทิมะพร้าวจ้ะ แต่ก่อนอื่นสาวเจลสิมาแบบปอกมะพร้าวเนาะ มะพร้าวเฮากะทุกคนเบิ่ง <laughs> คือเตรียมปลูกเลยอันนี้มะพร้าวแม่ชาเจียวเป็น เอา ซื้อมาปลูกจ้ะแต่ว่าด้วยความที่เฮาสิเฮ็ดหวานหมักแตงพอดีเฮาหาหมากพร้าวอย่างอื่นบ่ได้แต่ว่าเฮาบ่อยากเอา เฮาบ่อยากซื้อกะทิขวดมาจ้ะเฮาเลยขโมยของแม่เฮามา <laughs> อ่าทุกคนก่อนอื่นเฮาก็สิมาปอกตะพวกนี้ออกก่อนเนาะจะทำความสะอาดมันก่อน บ่ฮู้ว่าข้างในบ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยังเขาเรียกว่าอิหยังกะ ทุกคน เจ้ามันบ่รู้จังใดอ่ะเขาเจียวกับแบบเอิ้นบ่ถือคือกันเนาะ ที่ว่ามันบ่เป็นนวลมันแล้วหรอมันสิเป็นแบบ อืมเอิ้นบ่ถือคือกันนะ เขาปอกเรียบร้อยแล้วจ้ะมีหมดข้างในพร้อมหมดอันนี้ อืมบ่รู้ว่ามันสิเป็นเจ้าเออเขาเรียกว่าเขาเอิ้นว่าเจ้านะพี่น้องภาษาเจียวเอิ้นว่าเจ้า ถ้าเป็นเจ้าก็เอาภาษามาสิมาเฮ็ดหน้ากะทิได้จ้ะมีแต่เฮาสิกินเนี่ยล่ะจ้ะ อืมหมดลายเลยขอหมดก่อน ทุกคนมะพร้าวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเราต้องเอาพานแบบเปลือกกินพานเอาเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาผ่าลุ่นกันเลยเนาะว่าข้างในมันสิเป็นเจ้าบ่เพราะว่าเราซื้อมาปลูกเนาะก็ย้านมันเป็นอันนั้นแหละ พี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดแล้ว เฮ้ย ได้บ่ได้ ได้บ่ได้ ทุกคน ได้แล้วเนาะนี่ ได้จ้ะทุกคนประมาณยังไงอันนี้นวลมันอยู่เนาะมันมีอยู่ใจมันอยู่จ้ะส่วนอันนี้ เป็นเจ้าเรียบร้อยแล้วทุกคนเขาก็จะได้กินหอมเลยเพราะว่าเจ้าเขาบ่ได้ถีบนะจะเอามากินย่านย่านมันเป็นเจ้าทั้งเบิดจ้ะถ้าเป็นเจ้าทั้งเบิดนี่คือแบบเรียบร้อย หวานมักแตงเขามื้อนี้โจกไปเท่านี้เพราะว่า หั่นขาเขาปิดเรียบร้อยแล้วเนาะเขาคิดว่ามันมีเดี๋ยวมาชิมกัน เดี๋ยวเอามีดพางมาก่อน ให้พี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง อืม หวาน อันนี้นะชาวเจียวอยากกินแห้งๆเห็นแต่คนอื่นกินน่ะ มันจะเหมือนแบบฟองน้ำเลยจ้ะ เหมือนฟองน้ำแต่ว่าจะมีความหวานเนี่ย อืม แซ่บ อืม อ่า อืม อืม แซ่บมาก แซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้องก็กินมาตั้งบาทพ่อแม่น้องจ้ะ แซ่บแห้ง หวานมันจ้ะ แต่เหมือนถ้ากินฟองน้ำเนี่ยเพราะว่ารสแบบ เพราะว่ามันแบบเหมือนฟองน้ำเลย <laughs> ได้อยู่เดี๋ยวเรามาลองขูดเลยดีกว่าเพราะว่าสิได้หรือบ่ได้กันนะบ่ฮู้ว่ามันรสชาติมันสิแซ่บอยู่บ่เนาะเพราะว่ามันเป็นจ้าวไปแล้ว เริ่มขูดกันเลยจ้ะ ถ้าแบบมันแก่แบบบ่มีจ้าวมันแบบมันสิหอมแล้ว มันกว่านี้จ้ะแต่นี้แบบ เป็นจ้าวไปแล้ว ถ้าเอาแบบไปใส่มาแกงหัวมันแบบ สีมันหรือบ่เนาะ ช่วงนี้เป็นแบบช่วงมันเป็นช่วงที่มะม่วงมะแตงสุกแหละจ้ะ หลายสวนหลายไร่ที่ว่าเขาปลูกเขาปลูกกันก็ สุกกันเบิดแล้วเขาก็เอาไปขายหลายหลายอันนี้ซาเจลมาจากสวนซาเจลจ้ะเพราะว่าเขาปลูกแบบบ่หลายปานใดดอกจ้ะเขาปลูกแค่พอกินเฉยเนาะ ก็เลยแบบสุกพอดีจ้ะ มี มีว่าประมาณแบบสิบหมาเพราะว่าบ่ได้ปลูกหลายจ้ะ ก็บ่ได้เก็บ ก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าเขาก็ไป พอซาเจลเพิ่นไปเก็บมาจ้ะก็เลยบ่ได้ถ่ายจ้ะ โอ้เบิดแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนโอ้ยเงียนดำตกเป็นใส่น้ำพร้อม เฮาขูดก็ได้ไปประมาณซ้ำนี้แล้วจ้ะ แล้วขั้นตอนต่อไปเฮาสิมาพาหมักแตงก่อนเนาะจ้ะ มาพาครึ่งก่อนจ้ะโอ้ยเสียเลี้ยงค่ะแถวก็ได้ <laughs> ก็ต้องไปสนใจพี่นะไม่ได้ก็กินคือเก่า อืม อืม มาง่ายขนาดเดี๋ยวเขาสิเอาแนวมันไว้ด้วยจ้ะนั่นคือเอาในมันไว้ปลูก ปลูกรอบหน้าจ้ะ อืม น่าแบบ สิเละกันไปเลยบอเนี่ยเนาะ เก็บในมันไว้ปลูกปีหน้าจ้ะ ถ้ากินแล้วถิ่มในมันก็ บ่ได้กินอีกจ้ะ เราต้องเก็บ เก็บไว้ปลูกอีกรอบหน้า กว่าสิได้กินหวานหมักแตงก็ปีละติดปีละเทื่อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นยังไงเด้อจ้ะเพื่อสิปลูกใหญ่เพื่อสิสุกก็ได้ เดี๋ยวสิมาผ่านะจ้ะ บ่ได้ใหญ่ขนาดนี้จ้ะเดี๋ยวเราสิผ่าออกอีกที่จ้ะ เราสิใส่กระโตกนี่นะจ้ะ เพราะว่า เปลือกข้างล่างเรียบร้อยแล้วจ้ะ เราสิผ่าบ่ใหญ่ปานใดพอดีเรากินได้นะจ้ะพอดีคำเรา ไม่เอาให้เบิดก่อนจ้ะ อืมเป็นตาแซ่บค่ะ อืม อันนี้เราสิผ่าอีกรอบจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปจ้ะ ตรงสิเฉลียงกระสางมันจ้ะ นี่ ข้าวผ่าเรียบร้อยแล้วจ้ะมาดูก่อน อืมกลิ่นหอมเดี๋ยวมาซิมเขาซิมไปก่อนจะเพียงค่ะอืม หอมหอมมันหวานจ้ะหวานไม่แห้งปานไหนจ้ะ ก็ตามความมักความชอบด้วยจ้ะ กำตลอดจ้ะเมื่อวานนี่บ่ได้ลงคลิปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าติโต ไฟดับบาดเท่าเจียวไฟดับฝนตกแห้งแบบลมพัดพร้อม ไฟผ่าผ่าบอลเซาอันนั้นเลยแบบช็อตไปเลยเบิดมือตั้งแต่เที่ยงคืนถึงแบบหอดมื้อแรกอีกมือเลยจ้ะเบิดมือเบิดคืนจ้ะ กาชีแล้วนะจ้ะทุกคน เหลืออันเดียวสุดท้ายจ้ะ ผ่าเห็ดนี่ เพราะว่าอยากกินแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเป็นตากินค่ะอืมเป็นตาแซ่บค่ะจ้ะ เต็มกระโตกเลยบ่เห็ดลายนะจ้ะบ่หัวน้ำสิพ่ออยู่บ่เนาะ เดี๋ยวมาเคี่ยวน้ำตาลกันด้วยจ้ะน้ำน้ำหอดเลย ตามที่แบบต้องการเลยจ้ะ เห็ดหวานมักแตงก็ต้องมันหวานจ้ะทุกคนเพราะว่ามันคือหวานมักแตง ประมาณนี้จ้ะ อืม นานๆที่จะได้เฮ็ดกินจ้ะ บ่ว่ากะทิแบบบ่ว่ามะพร้าวเฮาสิพอหรือบ่เนาะ เดี๋ยวเคี่ยวไปอีกพอละลายเดี๋ยวเรามาซีมเบิ่งก่อนนะว่ามันหวานหรือยัง มันหวานตามที่แบบเราต้องการหรือยังจ้ะ น้ำตาลเฮาละลายแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวมาซีมก่อนจ้ะ อุ้ย หวานแล้วจ้ะแต่ว่าเพื่อเอาใส่เครื่องใส่อิหยังพวกนี้ เราต้องการหวานกว่านี้จ้ะ พอแล้วประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเด้อจ้ะ ปรุงพอแบบให้มันแบบเย็นๆกันจ้ะ ให้น้ำมันเย็นนะเราก็สิเท หมักแตงลงไปในหม้อแล้วก็คั่นกะทิลงไปจ้ะคั่นมะพร้าวลงไปจ้ะ ความหวานเท่ากับตามที่เราต้องการนะจ้ะหวานพอนะจ้ะ ถามมันเย็นกันด้วยจ้ะประมาณจะสบู่หรือกลัวมันสิเย็นจ้ะหรือว่าครึ่งชั่วโมงนี่แหละจ้ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกทีจ้ะ เดี๋ยวกันคั่น ผ้ากันเลยจ้ะคั่นให้เป็นกะทิ เราใส่มือคั่นนะเลยจ้ะทุกคนเราเฮ็ดกินเองนะจ้ะ เอามือคั่นก็บ่เป็นหยังหรอกจ้ะ อืม นี่เลยจ้ะ เทน้ำใส่เพิ่มจ้ะเดี๋ยวสิคั่น แต่ทุกคนเบิ่งบ่เป็นตากินบ่เป็นตาขี้เดียดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้ะเพราะว่า เนี่ยเฮ็ดกินเองจ้ะและเวลาแบบเฮ็ดเท่ากับบะหมี่ถุงมือนะจ๊ะ เทลงไปเลยจ้ะอืม อ่าเอาเทน้ำมันมะพร้าวใส่นี่เลยแล้วจ้ะเดี๋ยวเราสิ เทใส่หม้อกันเลยจ้ะเพราะว่าน้ำมันอุ่นละจ้ะพอเทได้แล้ว กระเด็ดกระเด็ดกระดอน ไป ช่วงนี้ก็ที่มีแต่แนวเฮ็ดของหวานกินจ้ะเพราะว่ามักโม่มักแตงหรือว่าของแบบมันยังช่วงนี้กำลังออกจ้ะทุกคน เทลงไปจ้ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บอะไรโอ้ยปิดมาได้จากไหนเฮ้ยน้องเบิ่ง <laughs> ทีมใจว้าว อืมอืมหวานมักแตงเฮากูซื้อว่าน้ำกะทิกันบ่พอเนาะจ้ะเพราะว่ามะพร้าวเขามีหน่วยเดียวเองมีนิดเดียวเองจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องหลังจากที่เอาคนเราเฮ็ดยังเรียบร้อยใส่น้ำกะทิแล้วก็ใส่มักแตงลงไปในหม้อเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเฮาก็สิมาซีมกันเลยจ้ะตักซีมกันเลยโอ้ยพี่น้อง มาเด้อจ้ะมากิน หวานหมักแตงกับสาวเจว ฝีมือสาวเจวเองจ้า มาชิมกันจ้ะ ถ้ามีแบบน้ำกะทิร้ายกว่านี้ก็สิแบบเข้มข้นกว่านี้จ้ะ อืม แต่แซ่บจ้ะ อืมเข้าปากเขา อืม อ่ะเมื่อนี้ซาวเจลขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อหวานหมักแตง หวานหมักแตงกะทิของเฮาเองจ้ะมื้อนี้กะนี่แหละวิธีเฮ็ดของซาวเจลเนาะจ้ะบ่ว่าทั้งบ้านพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแบบนี้คือกันบ่จ้ะบ่ว่าอืมบางพื้นที่บางแบบบอนเขาก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้ะแบบสิมีขั้นตอนหลายกว่านี้อีกแต่เฮาก็เฮ็ดแบบ เหมือนบ้านเฮาเฮ็ดกันน่ะจ้ะบ้านซาวเจลก็เฮ็ดกันแบบนี้เฮ็ดแบบง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะ ถ้าเจียวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ะกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจียวเด้อจ้ะ สวัสดีสบายดีจ้า